ไงบ้างซีรีส์เรา feedback เป็นไงนี่ EP ที่
ครับ
คุณพรุ่งนี้คือ
พรุ่งนี้ EP 5แล้วครับใช่
เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามันเหมือนเราได้ไปดูตัวเองเล่นแล้วเราแบบเหมือนเราไปกับ story ไปกับเรื่องราวเหมือนเราเป็น <laughs> คนชมคนหนึ่งที่มาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกสนุกด้วย
มันแตกต่างจากตอนเล่นมาพอมานั่งดูเองเป็นในฐานะคนดู
ใช่ครับ ตอนนั่งดูเองมันรู้สึกตื่นเต้นนิดหนึ่งอะเพราะว่าเราแบบอย่างดูตอนแรกเนี่ยมัน เพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมทุกคน feedback อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไงแต่ว่าพอออกมาแล้วมันก็รู้สึกสบายใจนะครับรู้สึกดีขึ้นครับ
แสดงว่าฟลุ๊คก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเรื่องแรกเราเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นทุกเรื่องใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราแบบเราชอบด้วยเราก็อยากจะให้มันออกมาดี
เออ
ใช่ครับ
มันมีวิธีตรงนี้ยังไงที่ไม่ลดความตื่นเต้นปิดตาดูข้างเดียวหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ นั่งดูไปกับพี่คริสครับส่วนใหญ่นะผมแบบ
เออ
นั่งเวลามาอย่างพวกเนี้ยเราก็จะนัดกันแล้วว่าแบบเดี๋ยวไปดูกันนะตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็นั่งช่วยๆเชียร์กันอะไรเงี้ยมันสนุกดีครับ
อ่ะ เวลานั่งดูอย่างเงี้ยดู react ไหมว่าพี่คริสเขา react ยังไงบ้างกับที่เขาดูของเขาเองอ่ะ
ดูครับดูครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ้าแบบอย่าง ตอน2เงี้ยมันจะมีซีนที่แบบอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะแบบเหมือนสู้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงพอหันไปมองแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสนุกดีครับเวลาดูด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ แล้วในส่วนของ part การแสดงเราอ่ะ เราใน part การแสดงของเราเองเราดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ว่าเขินตัวเองไหมหรือว่า
ก็ดูผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วแบบ เวลาที่ดูตัวเองเล่นเลยมันจะเห็นว่าแบบเราเล่นออกมาเป็นยังไงเราเล่นมาเป็นยังไงแล้วก็จะเอามาแบบสามารถเอามาปรับปรุงในเรื่องต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ครับแล้วก็
อืม
ใช่ครับเวลาที่ผมดูตัวเอง
เพราะหลายคนมองว่าเราเล่นน่ะต่างจากตัวจริงตัวจริงเราเป็นคนเงียบแต่ว่าในเรื่องเราพูดได้ฉะฉานพูดได้คล่องมาก
ใช่ครับ
มันต้องยังไงบ้างมันคือเป็น character นั้นเต็มที่เลยหรือว่า
ใช่ครับเวลาเล่นเราก็ต้องสวม <chuckles> จิตวิญญาณเข้าไปในปีแสงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
เออ
ตัวจริงของเรามันก็ไม่เหมือนในซีรีส์อยู่แล้วครับมันก็ใช่ครับเราก็ ต้องทำออกมาให้มันให้มันสมบทบาทให้มันเต็มที่มากที่สุดอะ
อ่ะแล้วปีแสงมันติดมากับเราไหม
อะไรนะครับ
ปีแสงมันติดมากับเราไหมติดตัวเราออกมาไหม
ก็ผมรู้สึกว่าพอถ่ายซีรีส์เสร็จมันก็มีอะไรหลายๆอย่างหรือแบบข้อคิดอะไรเงี้ยว่ามันก็ติดมาเหมือนกันครับ
เออ
รู้สึกว่าเพราะรู้สึกว่าปีแสงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ลุยไปกับทุกอย่างเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ
เออ
push คนอื่น
อ่า
ไปให้ถึงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
อ่า
เรื่องแบบเนี้ยมันก็เอามาใช้ในชีวิตจริงได้เหมือนกัน
อ่า
อะไรที่แบบดีๆเนี่ยเราเอามาใช้ได้ใช่
แล้วมันมีไม่ดีหรอปีแสงมันไม่ดีตรงไหน
ๆอะไรนะครับ
มันมีอะไรไม่ดีตรงไหนปีแสง
มันก็ไม่ได้มีแบบอะไรดีขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ เรื่องของความแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ใช่ผมขนาดนั้น
เพราะจริงๆเราตัวจริงเราเป็นคนค่อนข้างนิ่งเงียบ
เออ
ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว
ใช่ <clears throat> ใช่ครับ
เออพออย่างนี้มันก็คือแบบว่าติดมานิดหน่อย
ใช่ <chuckles>
เออแล้วพอเราดูแล้วเราให้คะแนนเท่าไหร่พอมันจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว
พอดูมาตอนนี้ ก็ สัก 7สัก8เผื่อตอนหลังๆมาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่า
อ่า
story มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนหลังเราจะได้เห็นบทสรุปว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
ก็ฝากติดตามด้วย
ทุกวันนี้มันยังมีความกดดันมาเพราะหลายคนก็คาดหวัง
ใช่ครับ
ตัวเองมันยังมีความกดดันหรือมันคลายกังวลไปบ้างแล้ว
ผมรู้สึกว่าพอซีรีส์มันออกมาแล้วอะผมพอได้เห็นว่าแฟนคลับเขาตอบรับมายังไงพอได้เห็น อะไรอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกมันค่อนข้างจะคลายความกดดันความเครียดเออลดลงเยอะมากครับ
อืมเรายังเก่งอยู่ไหมกับการเล่นซีรีส์วายของเราเพราะเราก็วายมาหลายเรื่องแล้วนะ
คือตอนเล่นมันก็ไม่ได้เก่งอะครับเออมันรู้สึกว่าเราเล่นมันมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเป็นเออเริ่มจะเป็นเราเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่
อืมอ่ะแล้วคุณคิดเขาให้ความสบายใจเรายังไงบ้าง buddy เรา
โอ้โฮพี่คริสก็ เอาจริงๆพี่คริสนี่แบบ น่ารักมากเพราะเขาแบบคอยเออเขาคอยช่วยคอย support อะไรเราตลอด ไม่ว่าเราแบบมีคำถามอะไรเรื่อง character นี้หรือว่าซีนนี้มันเป็นยังไงซีนนี้มันยังไงเราถามเขาได้ตลอดเลยครับเพราะว่าเขาแบบค่อนข้างจะเปิดใจรับเราในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ก็มาเชียร์ด้วยอาจจะเออใช่ๆเมื่อกี้เห็นอยู่
อืม เอาจริงเหรอ มาเชียร์ให้กำลังใจอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อคือน้องใหม่ออกงานกัน
ก็น่ารักมากครับ
มาให้กำลังใจน้องใหม่
ใช่ครับงานนี้ก็เป็นงานแรกของผมด้วยใช่ที่มาออกอิเวนต์
เออ
ครับก็เมื่อกี้เดินๆอยู่ก็มองขึ้นไปข้างบนก็เห็นแบบเออโบกมืออยู่
แล้วเรา ตั้งใจมาเชียร์เลย
ใช่ <chuckles>
เออ
เขาได้บอกเราก่อนล่วงหน้าไหมว่าเขาจะมา
อะไรนะครับ
เขาตั้งมาบอกเราไหมว่าเขาจะแวะมา
บอกอยู่ครับเออ <chuckles>
เออสรุปก็คือไปเดินซื้อนาฬิกาด้วยกัน
ใช่
เออจริงๆเราทึ่งในความสามารถของคริสไหมเพราะว่าแม้อายุเขาจะเป็นพี่เราแต่ในเรื่องเขาต้องเล่นง้องแงงคือน่ารำคาญอ่ะเออเราทึ่งไหมว่าเขาเล่นได้แบบว่าดูเด็กลงอ่ะ
ผมรู้สึกว่าแต่ละซีนที่ผมเห็นเขาเล่นน่ะมัน ยิ่งเรื่องนี้นะผมไม่เคยเห็นเขาแบบใน character แบบนี้มาก่อนแล้วแบบ คือตอนแรกพี่คริสเขาก็คุยกับผมเลยว่าแบบเฮ้ย character แบบนี้มันจะเป็นไงนะเพราะเขาก็ไม่ชินกับ character แบบนี้เหมือนกันนะแต่พอผมเห็นเขาแล้วอะผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันน่ารักอะมันแบบมันเป็นอีกหนึ่ง character ที่เราไม่เคยเห็นจากพี่คริสใช่ไหมแล้วเราก็เออเรารู้สึกชอบ character ของเขาไปด้วยเวลาที่ดูซีรีส์อะไรเงี้ยหรือเวลาที่เราเล่นในฉากอะไรเงี้ยพอเห็นเขาบางทีมันจะหลุดขำอะไรเงี้ยผมก็ เออผมชอบมากเลยครับ character แบบนี้
อ่าแล้วใน part ของฟลุ๊กวันนี้มาออกงานเป็นยังไงบ้างออกงานครั้งแรกคนเดียวจะต้องมาพูดอย่างเงี้ยมัน เออ
ก็ <chuckles> เราก็พยายามสนุกไปกับงานครับพยายามสนุกไปกับบรรยากาศเพราะเขาก็มี MC มาเดินกับเราด้วยเราไม่ได้จำเป็นต้องแบบอธิบายอะไรทุกอย่างครับมันก็มี MC ที่เขาก็ช่วยเราพูดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างหลังจากนี้ไปมันต้องฝึกพูดให้มากขึ้นไหมหรือว่าฝึกให้แบบว่า
สนุกดีครับ
ร้อง8เพลงที่เราบอกว่าเราที่เราจะร้องเพลงเยอะๆด้วย
เราก็รู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรมาเยอะๆเพื่องานนะครับแบบเตรียมตัวแบบ research แบบอะไรสินค้าอะไรของเขานิดนึงอะไรแต่ว่า
แต่ถ้าออกงานกับพี่คริสเราก็โอเคกว่าเพราะว่ามี
ก็
partner
เออ
ถ้าได้ออกงานกับพี่คริส
จะมีไหมเร็วๆนี้หรือ
ถ้าได้ออกงานกับพีทก็รู้สึกสบายใจครับใช่ใช่มีวิกฤตก็เอออุ่นใจ
อุ่นใจ เออจริงๆจะมีออกคู่กันมา
ตอนนี้เหรอครับ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบ งานด้วยกันก็จะมีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
Musicon เดือนหน้าใช่ปลายเดือน
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ก็
เพราะพี่ก็เคยไปมาแล้วเรา
ครับตอนนี้ที่คิดทำห้องซ้อมมาเรียบร้อยครับก็
<laughs>
ทำห้องซ้อมที่บ้านพอก็อาจจะแวะไปซ้อมดนตรีอะไรอย่างงี้กันบ้างครับใช่
ทำเพื่อที่จะต้องไปซ้อมเลยเหรอคิด
<laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เพื่อไปซ้อมโดยเฉพาะแต่ว่าเขาก็ชอบทางนี้อยู่แล้วอะผมเป็นผมเองผมก็อยากมีเหมือนกันนะแบบห้องซ้อมอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นถ้าเราชอบดนตรีถ้าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะแบบเหมือนเป็นความฝันเลยอะมีห้องซ้อมอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเออ
แสดงว่าการไปญี่ปุ่นตรงนี้มันก็ต้องมี part ที่ต้องเป็น part ที่คู่กัน
ใช่ครับก็จะมีด้วยกันด้วยใช่
อืม
ก็
การเลือกเพลงมันลำบากไหมเพราะว่าแต่ละคนก็มี inspiration ในหัวเยอะมาก
ผมว่า ด้วย ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็น part ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เป็น part ของ คริสด้วยแต่ใน part ที่เราจะมาร่วมกันก็อาจจะเป็นเพลงอะไรที่เราแบบ ร้องด้วยกันหรือแบบเป็นเพลงในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยยากครับ
สุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วมันจะเข้มข้นขนาดไหนจะหมุนลูกแก้วตลอดเวลาไหม
<laughs> ครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับ Be My Favorite นะครับบทกวีของปีแสงนะครับตอนนี้เดินทางมาเกือบจะครึ่งเรื่องแล้ว EP 5 แล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเข้มข้นไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ ดูความน่ารักของกวีด้วยนะครับ <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับดูได้ทางช่อง GMM 25 นะครับพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ครับผมทุกวันศุกร์
ครับขอบคุณครับ
ครับ